เว็บนี้ที่เราแนะนำมั่นคงเปิดมานานกว่า 15 ปี คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ปอล ป็อกบากองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยเรื่องราวครั้งอำลาทีมไปเมื่อปี 2012 ว่าพี่ชายทั้งสองบอกให้เจ้าตัวย้ายทีมเพื่อโอกาสในการลงสนามให้มากกว่านี้ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสมาอยู่กับปีศาจแดงตั้งแต่ตอนอายุ 16 ปี ก่อนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้ในวัย 18 ปี แต่แทบจะไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมเลย จนท้ายที่สุดตัดสินใจย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสก่อนจะประสบความสำเร็จมากมาย จนกระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินดึงตัวกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้ง เจ้าตัวเปิดเผยเหตุการณ์ตอนที่ย้ายออกจากทีมเมื่อปี 2012 ว่า พี่ชายของเขาไม่พอใจที่ป็อกบาไม่ได้รับโอกาส และยุให้น้องชายย้ายหาสโมสรใหม่ พี่ชายของผมเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบอกกับผมว่าพวกเขาโกรธมากมากกว่าตัวผมเองซะอีกที่ผมไม่ได้ลงสนาม เขาบอกผมว่าไม่ไปเลย นายสามารถเล่นที่นี่ แต่ถ้าพวกเขาไม่ต้องการนาย นายย้ายไปที่อื่นดีกว่า พวกเขาจะได้รู้ เดลี่สตาร์สื่อดังของอังกฤษเปิดเผยว่าเวสต์แฮมสนใจดึงตัวเอริกไดเออร์กองกลางของท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ สื่อแดนผู้ดีเปิดเผยว่าเวสต์แฮมล็อกเป้าไปที่เอริกไดเออร์ที่สามารถเล่นได้ทั้งกองหลังและกองกลาง เพื่อเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง โดยสื่ออ้างว่าสเปอร์ตั้งค่าหัวของนักเตะไว้อยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามการเจรจาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเดวิดมอยสามารถพาทีมรอดตกชั้นได้เท่านั้น ซึ่งหากทีมร่วงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพจำเป็นจะต้องมีการลดค่าใช้จ่าย รวมถึงตัวมอยเองก็ไม่น่ารอด น่าจะโดนปลดออกจากตำแหน่ง ขณะเดียวกันเวสต์แฮมก็มีทางเลือกอย่างโทมัสซูเชกกองกลางที่ยืมมาจากสลาเวียปาร์คพร้อมออปชั่นซื้อขาดด้วยเช่นกัน SDNK สื่อของกรีซเผยลิเวอร์พูลสนใจดึงตัวคอสตาสซิมิคาสแบ็กซ้ายของโอลิมเปียกอสมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ แบ็กซ้ายวัย 23 ปีก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของสโมสรตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว พร้อมกับทำผลงานได้ดีทีเดียว โดยซีซั่นนี้แม้จะยังยิงประตูไม่ได้ แต่ก็แอสซิสต์ให้กับทีมไปแล้วถึง 7 ครั้ง สื่อของแดนเทพนิยายเปิดเผยว่าหงแดงให้ความสนใจแบ็กซ้ายรายนี้ และพร้อมดึงมาร่วมทีม ซึ่งคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านยูโร แม้ว่าปัจจุบันจะมีแอนดรูโรเบร์ตสันเป็นแบ็กตัวหลักที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ทีมต้องการขุมกำลังสำรองที่ไว้ใจได้ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้มากขึ้นกว่านี้ ฟาบิซิโอ ราวาเนลลี่ อดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลี ออกมาเปิดเผยว่าช่วงชีวิตค้าแข้งเคยเกือบได้ย้ายไปร่วมทัพลิเวอร์พูลและสเปอร์มาแล้ว ในช่วงย้ายออกจากมิดเดิลสโบในปี 1997 ผมเกือบได้ย้ายไปอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอสเปอร์มาแล้ว ผมพยายามมากว่า1เดือน ที่จะให้เอเย่นต์ของผมเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มันไม่เกิดขึ้น แต่ลิเวอร์พูลมีโอกาสอย่างจริงจัง กุนซือรอยอีแวนโทรมาหาผมตอนวันหยุดช่วงซัมเมอร์ และก็บอกว่าเขาต้องการผม ผมก็บอกกลับไปโอเค ไม่มีปัญหา แต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันจึงไม่เกิดขึ้น ในตอนนั้นผมคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม ผมต้องการย้ายออกจากมิดเดิลสโบเพราะผมอยากเล่นในลีกสูงสุด และมิดเดิลสโบดันตกชั้น ต้องการเล่นในลีกใหญ่ เพราะเรามีฟุตบอลโลกปี 98 รออยู่ในซัมเมอร์หน้า ถ้ามันไม่ได้มีฟุตบอลโลก ผมก็คงเลือกที่จะอยู่มิดเดิลสโบต่อไป ก่อนที่จะย้ายออกจากมิดเดิลสโบผมได้รับโทรศัพท์จากอารานซูก้า ประธานสโมสรสเปอร์ เขาบอกผมว่าได้โปรดย้ายมาท็อตแนมเหอะ นายย้ายมาที่นี่ แต่ผมอยู่บนรถแท็กซี่ เพื่อขึ้นเครื่องไปยังมาร์เซย์หากโทรศัพท์ดังขึ้นก่อนหน้านี้สักหนึ่งวัน ผมมั่นใจเลยว่าผมจะต้องอยู่ที่ลอนดอน และเซ็นสัญญากับสเปอร์อย่างแน่นอน มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง เพราะผมชอบท็อตแนมฮอสเปอร์ พวกเขามีเท็ดดี้เชลลิงแฮมซึ่งเป็นนักเตะที่มีศักยภาพ และพวกเขาก็มีโซแคมเบลอยู่หลังบ้าน พวกเขาหรือลิเวอร์พูลก็เหมือนกันสำหรับผม เอเวอร์ตันทุ่มข้อเสนอก้อนโตระดับ 50 ล้านปอนด์ขอซื้อแจ็คกิลีดกองกลางกัปตันทีมแอสตันวิลล่ามาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ เดลี่เอ็กเพรสสื่ออังกฤษรายงานว่าแจ็คกิลีดมีโอกาสย้ายออกจากแอสตันวิลล่าหลังจบฤดูกาลนี้สูงมาก เพราะสถานการณ์ของต้นสังกัดซุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นกลับสู่แชมเปี้ยนชิพทำให้หลายทีมพรีเมียร์ลีกต้องจ่ายหนักคว้าตัวไปร่วมทีม ก่อนหน้านี้กิลีดเคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์มาแล้ว ล่าสุดเอเวอร์ตันก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่พร้อมทุ่มงบประมาณมหาศาลระดับ 50 ล้านปอนด์ขอซื้อจากแอสตันวิลล่าหลังจบฤดูกาลนี้ โดยหวังจะเอาไปประสานแนวรุกร่วมกับริชาร์ลิซอนและโดมินิกคันเวิร์ตลูวินในฤดูกาลหน้า สเปอร์ตกเป็นข่าวพร้อมร่วมวงล่าตัวฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางทีมชาติบราซิลอีกราย แต่เชลซียังอยู่ในสถานการณ์ที่เหนือกว่าสำหรับการคว้าตัว สปอร์ตได้เปิดเผยว่ามูรินโญ่ต้องการที่จะนำตัวอดีตเพลย์เมเกอร์ลิเวอร์พูลย้ายมายังถิ่นนอร์ทลอนดอนในช่วงซัมเมอร์นี้ และเป็นที่เข้าใจว่าเชลซีก็มีความพยายามอย่างมากที่จะคว้าตัวคูตินโญ่มาร่วมทีมให้ได้เช่นกัน โดยจะมอบเบอร์ 10 ให้ เนื่องจากวิลเลียนกำลังจะแยกทางกันหลังหมดสัญญา รายงานระบุว่าเชลซีหวังจะคว้าเพลย์เมเกอร์แซมบ้ามาด้วยสัญญายืมตัว พร้อมออปชั่นซื้อขาดต่อไปในปี 2021 อย่างไรก็ตามแฟรงค์ลัมพาร์ดก็ต้องเผชิญหน้ากับอดีตเจ้านายของเขาอย่างมูรินโญ่ในการนำตัวคูตินโญ่มายังเมืองหลวง มีการกล่าวว่าไก่เดือยทองให้ความสนใจสตาร์บราซิเลียนเช่นกัน แต่ทว่าสิงห์บลูยังอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่า หลังจากเปิดฉากเจรจากับบาร์ซ่าไปบ้างแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นที่เชื่อกันว่าเชลซีนั้น พร้อมจะตกลงค่าตัวบังคับ 55 ล้านปอนด์ในดีลนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สเปอร์ไม่น่าจะจ่ายไหว